มาซาทาดะ อิชิอิ อดีตกุนซือทีมชาติไทย เตรียมนั่งกุนซือใหม่ บีจีปทุมยูไนเต็ด มีรายงานจากแหล่งข่าววงในว่า มาซาทาดะ อิชิอิ อดีตกุนซือทีมชาติไทย เตรียมเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของ บีจีปทุมยูไนเต็ด แทนที่วลาดิเมียร์ วูจวิชที่อนาคตยังไม่แน่นอน เบื้องต้นคาดว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่งของทีมงานสตาฟเล็กน้อย แต่โดยรวมทีมงานเดิมยังคงอยู่ร่วมงานกับโค้ชชาวญี่ปุ่นรายนี้ ขณะนี้รอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้น หากดีลดังกล่าวเกิดขึ้นจริง จะทำให้อิชิอิกลายเป็นกุนซือคนที่ สาม ในไทย ที่เจ้าตัวเคยคุมทีมระดับสโมสร ต่อจากสมุทรปราการซิตี้และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งกับบุรีรัมย์เจ้าตัวเคยพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ แฟนบอลเดอะแรบบิทจับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ว่าอิชิอิจะสามารถพาทีมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในศึกไทยลีกได้หรือไม่